สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทค่ะ ค่ะ เคสนี้ก็เป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะคะกำลังจะจดจัดตั้งบริษัท แต่ว่าก็จะเตรียมความพร้อมที่จะจดจัดตั้งในเดือนตุลาคมของปีนี้นะคะ น้องก็ได้มีการสอบถามเข้ามาหลายคำถามค่ะ พี่เก่งก็เลยอยากจะแชร์ข้อมูลตรงนี้ให้พวกเราฟังนะคะ ค่ะธุรกิจของน้องท่านนี้ค่ะเขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของแปลนิยายนะคะ โดยที่จะไปซื้อนิยายจากทางประเทศจีนแล้วมามาแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็จะขายจำหน่ายในออนไลน์นะคะ ซึ่งธุรกิจตัวนี้ค่ะก็จะเป็นการรวมทุนของเพื่อนๆสี่คนนะคะ ก็จะเป็นสี่หุ้นโดยจะลงทุนกันประมาณหนึ่งล้านบาท แล้วก็ลงทุนกันคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้น้องเองก็มีคำถามหลายๆคำถามนะคะ พี่เก่งก็เลยอยากจะแชร์กับพวกเรานะคะ อย่างเช่นนะคะ น้องมีคำถามว่าในเรื่องของทุนจดทะเบียนเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเรียกชำระขั้นต่ำที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องชำระเมื่อไหร่นะคะ ในเคสนี้ค่ะ พี่เก่งอธิบายน้องไปว่าตามกฎหมายของในรูปบริษัทนะคะ เราสามารถที่จะเรียกชำระขั้นต่ำคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างของน้องท่านนี้ค่ะ ในมูลค่าทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาทค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นทั้งหมด สี่ หุ้นนะคะ ก็หมายความว่าแต่ละคนก็ต้องลงลงเงินกันคนละ สองแสนห้าหมื่น บาท ถ้าเป็นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าน้องเลือกใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าทุกคนก็จะลงเงินกันคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็เอาเงินมารวมกันแล้วก็ไปเปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็เอาเงินตรงนี้ค่ะ เข้าบัญชีธนาคาร แล้วก็เอาไว้สำหรับในการที่จะซื้อลิขสิทธิ์ต่างๆ หรือว่าเอาเป็นค่าใช้จ่ายในการรันธุรกิจได้นะคะ แล้วน้องก็ถามต่อค่ะว่าในการที่เป็นรูปบริษัทแล้วด้วยค่ะ หุ้นส่วนที่มาลงทุน สี่ คนเนี่ยนะคะ หุ้นส่วนทั้ง สี่ คนจำเป็นจะต้องมาเป็นกรรมการบริษัทเลยทั้งหมดเลยหรือเปล่านะคะ ทีนี้ต้องมาอธิบายนี้ค่ะว่าคำว่ากรรมการบริษัทนะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งที่มีการทำงานในบริษัทจริงๆนะคะ ถ้าน้องทั้งสี่คนนะคะ มาทำงานในบริษัทก็หมายความว่าทุกคนก็เป็นกรรมการบริษัท เพราะว่าต้องมีการ involve กับหน้างานนะคะ ซึ่งในการที่พี่เก่งถามน้องนะคะ ในสี่คนเนี่ยเขาจะแบ่งกันหน้าที่ในการทำงานนะคะ คนหนึ่งก็จะดูแลเรื่องการตลาด อีกคนหนึ่งก็ดูแลเรื่องบัญชีการเงินนะคะ อีกคนหนึ่งก็ดูแลเรื่องคอนเทนต์ต่างๆ ในการที่จะแปลต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงการที่จะต้องหาเอาซอร์สมาช่วยแปลด้วย อีกท่านหนึ่งก็ดูแลเรื่องงาน operation ต่างๆ เรื่องงานการขายนะคะ จะเห็นว่าถ้าเกิดผู้ถือหุ้นทั้งสี่คนนะคะ มาทำงานในบริษัทจริงๆนะคะ ท่านก็ควรจะแต่งตั้งผู้ถือหุ้นทั้งสี่คนเป็นกรรมการบริษัทด้วยนะคะ ทีนี้น้องก็ถามต่อค่ะว่าตัวกรรมการทั้งสี่คนนะคะ จำเป็นจะต้องมาเป็นกรรมการผู้มีอำนาจทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ กรรมการผู้มีอำนาจนะคะ มันหมายถึงตัวที่ คนที่มีอำนาจในการเซ็นเอกสารหรือว่าเซ็นรับผิดชอบกิจกรรมของบริษัททั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถอนเงินนะคะ การเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ หรือว่าเซ็นเอกสารสำคัญทั้งหมดที่เป็นเรื่องภาระของบริษัทนะคะ อันนี้ค่ะพี่เก่งแนะนำว่ากรรมการทั้งสี่คนหรือผู้ถือหุ้นสี่คนเนี่ยนะคะ ก็ควรจะเลือกกรรมการที่มีความคล่อง แล้วก็มีเวลาที่จะสะดวกในการทำงานตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ในการที่จะออกแบบดีไซน์ของเคสนี้นะคะ อาจจะเป็นกรรมการผู้มีอำนาจสองในสี่ก็ได้นะคะ เพื่อจะได้มีกรรมการสองคนเซ็นคานอำนาจกันนะคะ หรือว่าจะเป็นหนึ่งคนต่อสี่ก็ได้นะคะ คนเดียวเซ็นก็ได้ หรือว่าจะเป็นทั้งสี่คนเซ็นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดประชุมกันแล้ว เราก็อยากให้ทุกคนทั้งสี่คนมีอำนาจในการเซ็นเอกสารทั้งหมดก็สามารถทำได้นะคะ เรื่องอำนาจของกรรมการนะคะ สามารถจะดีไซน์ได้หลากหลายนะคะ แล้วแต่ว่าผู้ถือหุ้นหรือว่ากรรมการในการบริหารงานเห็นชอบยังไงบ้างนะคะ ค่ะ นิดนึงค่ะ คำถามที่น้องถามมาก่อนหน้านั้นคำถามที่พี่เก่งลืมเล่าให้ฟังคือเรื่องของทุนจดทะเบียนนะคะ น้องมีคำถามว่าทุนจดทะเบียนคืออะไรนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเอาเงินเข้าทั้งหมดหรือเปล่านะคะ คำว่าทุนจดทะเบียนนะคะ เป็นทุนที่เขาเรียกว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนที่เราเอามาใช้ในกิจการนะคะ ก่อนที่เราจะมีรายได้เกิดขึ้น อย่างเช่นนะคะ สมมติว่าเราอย่างธุรกิจตัวนี้ค่ะ ในการเริ่มต้นการธุรกิจอาจจะต้องมีเรื่องของการซื้อลิขสิทธิ์นะคะ อาจจะต้องมาจ้างนักแปลนะคะ พวกนี้ค่ะเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องมีการจ่ายไปก่อนนะคะ เพราะว่ากว่าจะแปลหนังสือกว่าจะส่งสำนักพิมพ์กว่าที่จะมีรายได้เข้ามาใช้เวลาหลายเดือนนะคะ ตรงนี้ค่ะเงินทุนจดทะเบียนก็เป็นเป็นส่วนหนึ่ง เป็นเงินส่วนหนึ่งที่เราจะเอาไว้ในการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆให้ธุรกิจมันรันได้นะคะ แล้วก็จะเรียกชำระทุนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยค่ะจะต้องใช้เงินทุนในการหมุนเวียนในการที่ก่อนจะเกิดรายได้เนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ถ้ามันต้องใช้เงินมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะเรียกชำระทุนมากกว่า ยี่สิบห้า นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะชอบคิดว่าชำระขั้นต่ำแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ แต่ว่าในเมื่อถ้าเราต้องใช้เงินมากกว่า ยี่สิบห้า นะคะ กรรมการก็ต้องควักเงินที่จะให้บริษัทใช้จ่ายอยู่ดีนะคะ นั้นก็พี่เก่งมองว่าเคสแบบนี้ค่ะ เราลองปรึกษาหารือกันดูนะคะ ว่าถ้าเกิดต้องใช้เงินจำนวนมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกชำระทุนให้มันมากกว่าก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเรียกถึง เจ็ดสิบห้า หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ เพื่อจะให้ธุรกิจเรารันได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ไม่ต้องเติมเงินกันเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของรอบบัญชีนะคะ บริษัทนี้ค่ะจะมีการจดทะเบียนจัดตั้งประมาณเดือนตุลาคมของปีนี้นะคะ น้องก็ถามเรื่องรอบบัญชีค่ะว่าสามารถจะเลือกรอบบัญชีได้ไหม หรือว่าจำเป็นจะต้องปิดรอบบัญชีทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปีนะคะ เคสนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจดทะเบียนแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ข้อบังคับของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ตรงนี้จะไม่ได้ล็อกงวดบัญชีไว้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกรอบบัญชีได้ แต่ถ้าเราใช้ข้อบังคับที่ระบุวันที่รอบบัญชีไว้ในเอกสารนะคะ เราก็ต้องปิดตามนั้นนะคะ ซึ่งปกตินะคะ ถ้าลูกค้าที่จดทะเบียนกับทางพี่เก่งนะคะ ทางทีมงานของพี่เก่งค่ะ ก็จะใช้ข้อบังคับตามกฎหมายของแพ่งและพาณิชย์นะคะ ซึ่งจะไม่ได้ระบุรอบบัญชีไว้ให้ ทีนี้ค่ะ ถ้ากรณีแบบนี้นะคะ พี่เก่งก็แนะนำลูกค้าว่าเราสามารถจะเลือกรอบบัญชีเป็นสองรอบคือหนึ่งถ้าจะปิดทุกรอบบัญชีคือตามปฏิทินนะคะ คือปิดทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปีนะคะ ก็ได้นะคะ ปีแรกก็จะเป็นงบที่อายุแค่ประมาณแค่สองเดือนกว่าๆนะคะ ปีถัดไปนะคะ ก็จะเป็นงบที่ปิดรอบปีเต็มปีแล้ว อันนี้ก็คือจะปิดเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ของทุกปีตลอดไปนะคะ หรือถ้าเราจะเลือกอีกแบบนึงก็ได้ว่าถ้าเราจดจัดตั้งประมาณเดือนตุลาคมปีนี้นะคะ รอบแรกของเราเลยค่ะ รอบบัญชีต้องไม่เกิน สิบสอง เดือนนะคะ รอบแรกของเราอาจจะไปปิดเป็นเดือนกันยายนปีหน้า คือวันที่ สามสิบ กันยายนปีหน้าก็ได้นะคะ ก็ยังไม่เกิน สิบสอง เดือน แล้วก็สามารถที่จะปิดรอบบัญชีแบบนั้นก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกรอบบัญชีเป็น สามสิบ กันยายน หกห้า เป็นรอบแรกนะคะ ปีถัดไปเราก็ต้องปิดเป็นวันที่ สามสิบ กันยายนของปีถัดไปตลอดไปนะคะ จนกว่าเราจะเปลี่ยนรอบบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าบางคนเองก็กังวลว่าหนึ่งก็ต้องเสียค่าสอบบัญชีก่อนนะคะ หรือว่าเสียค่าปิดงบก่อน อาจจะเลือกรอบบัญชีที่ยาวขึ้นหน่อยในรอบแรกนะคะ แต่ก็ต้องพิจารณากันดูค่ะว่าชอบที่จะปิดเป็นรอบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปีเหมือนปกติหรือเปล่านะคะ ก็ทำให้เราก็จำง่ายด้วย แล้วก็ในเรื่องของการนับเดือนภาษีต่างๆ ก็จะเป็นรอบตามปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นงบนอกรอบอย่างเพชรที่ปิด สามสิบ กันยายนอย่างเงี้ยค่ะ การนับเดือนภาษี การนำส่งภาษีก็จะค่อนข้างจะต้องนับกันยุ่งยากนิดนึงนะคะค่ะ ต่อไปคำถามหนึ่งน้องถามว่าธุรกิจของน้องต้องเข้าแวตหรือเปล่านะคะ ธุรกิจของน้องเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องของการเอานิยายนะคะ เอานิยายจากต่างประเทศมาแปลแล้วก็ตีพิมพ์ในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะ น้องจะมีช่องทางการจำหน่ายสองแบบก็คือทั้งขายแบบออนไลน์ แล้วก็ขายแบบที่ตีพิมพ์เป็นเล่มๆนะคะ ธุรกิจตรงนี้ไม่ต้องเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ได้รับการยกเว้นเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของตัวนิตยสารและพวกอยู่ในกลุ่มของนิตยสารตำราเรียนนะคะ ก็ได้รับการยกเว้นแวต แม้ว่าจะมีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทไปแล้วก็ไม่ต้องเข้านะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการปิดงบแล้วก็การตรวจสอบบัญชีนะคะ ถ้าเราตัดสินใจเลือกรอบบัญชีที่ว่าจะเป็นรอบ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หรือว่ารอบ สามสิบ กันยายนแล้วนะคะ ทุกๆรอบของการปิดรอบบัญชีเนี่ยจะต้องมีนักบัญชีที่จะต้องทำบัญชีให้นะคะ แล้วก็มีผู้สอบบัญชีที่เซ็นรับรองงบการเงินว่ามีความถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งนี้เป็นกฎหมายนะคะ ยังไงก็ต้องมีผู้สอบแล้วก็มีผู้ทำบัญชีเซ็นรับรองให้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวในการจดจัดตั้งบริษัทนะคะ พี่เก่งก็สรุปเป็นประเด็นคำถามให้พวกเราประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ